เนื่องจากว่ามันมีงานวิจัยหลายหลายอย่างเลยนะที่บอกว่าโรคเบาหวานเนี่ยหายได้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะ แต่นี้ทางสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาของเราเนี่ยฮะก็เลยเพิ่มความรอบรู้ด้านสุขภาพนะในหัวข้อเรื่องว่า 4 อ ยา 8 ขนานสังหาร NCD นะฮะอันนี้เป็นจุดเริ่มนะจากนั้นมาก็มีการอบรม ครูกอก่อนนะครูกอนะคือเจ้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาลรพสต ทุกแห่งในโคราชทั้ง32 อำเภอโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งด้วยนะฮะเป็นครูกอนะแล้วช่วงในเวลา3 ปีนั้นก็จะมีการอบรมต่อเนื่องตลอดเอาพวกที่เป็นกลุ่มป่วยกลุ่มผู้เสี่ยงทั้งหลายมาอบรมนะหลักสูตรเดียวกันนี้นะหลักสูตรเดียวกันเลยนะเนี่ยคือกระแสวัตถุประสงค์อันหนึ่งเพื่อเกิดกระแสนะกระแสในการอยากลดยาเลิกยานะกระแสเกิดขึ้นในโคราชนะอันที่สองเพื่อให้เปลี่ยน mindset ของเขาเปลี่ยนความคิดเขาว่าเบาหวานหายได้ด้วยตัวเอง อย่างเช่นที่ปักธงชัยนะฮะปักธงชัยเขาเริ่มไปตั้งนะฮะก็มีกลุ่มเอาหลักสูตรเนี่ยนะไปกับชุมชนนะแล้วในปีนั้นก็ผู้ป่วยก็เริ่มลดยาได้เลิกยาได้ ท่านสาธารณสุขจังหวัดขณะนั้นก็มอบใบประกาศเกียรติสมบัติให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ต่อมานะฮะทางเรียนทางพิมายก็สนใจเรื่องนี้มากนะฮะก็อาจจะมาก็มาบรรยายที่โรงพยาบาลพิมายในครั้งหนึ่งนะฮะก็ตั้งเป็นโรงเรียนเบาหวานขึ้นมา 22 โรงพอตั้ง 22 โรงแล้วในเทอมแรกเลย 3 เดือนแรกเนี่ยนะ3 เดือนแรกเนี่ยปรากฏว่าคนไข้ ลดยาได้ เลิกยาก็ได้นะบางทีบางคนก็ลดยาบางตัวนะฮะ อันนี้ผลครั้งแรกเปิดแค่เทอมแรกนะเทอมแรกนะเห็นไหม
ครับ
จำนวนของนักเรียนทั้งหมด 22 แห่งเนี่ยก็ประมาณ 800 คนนะฮะมี 295 คนที่ A1C ต่ำกว่า 6.5